แต่ว่าปกหน้าก็ชื่อให้มันสวยๆว่าตำหอยแครงนะคะ มาค่ะกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพอกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ตำหอยแครง เป็นตำบักแตงด้วยค่ะ คืออยากเฮ้ย น้ำลายแตกเผ็ดๆไม่มีข้าวปุ้นตามเคยบไดต้ม กับหัวกุ้ง แซ่บ คำ หอยแครงแกะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า Facebook กินแซบแบบนัวๆแล้วก็ YouTube ช่องกินแซบแบบนัวๆเนี่ยด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ กระเทียมโทน มันสดเอาค่ะแซ่บ ดุเดือด สดไม่ค่อยเต็มคำไหม ผักกาดดอก ผักกาดกาดดอกก็คือผักกาดดอกเด้ ผักกวางตุ้งก็คือผักกวางตุ้งเด้ค่ะ แต่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ แต่ผักกวางตุ้งนะเห็นอยู่ว่าที่เขาใส่บะหมี่นะ บะหมี่เกี๊ยวนะ นั่นแหละผักกวางตุ้งอะ ผักแพรวกับงามๆ ผักอันนี้ลวกกินกับ พวกน้ำพริกพวกอะไรอะนะ แต่ก็มาผัดน้ำมันหอยก็อร่อยเนี่ย แซ่บเพื่อน ซดบักนาวจักบาทดู ผักกวางตุ้งก็คือผักอันที่ใส่ใน บะหมี่เกี๊ยว ส่วน ผักหอมป้อมอะ ผักหอมป้อม ที่คนเอิ้นว่าผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยนะคะ หนูก็เอิ้นอยู่ผักชีใบเลื่อยนะ แต่ชื่อมันจริงๆคือผักชีฝรั่งเลยค่ะ <laughs> ผักชีฝรั่งเด้อ อืม มันเป็นผักหอมป้อมผักที่โซกีผักหอมเปรย์นะ ผักชีใบเลื่อยนะ ผักชีฝรั่งนี่ผักหอมป้อมเนี่ย เขาเอิ้นผักชีซื่อๆ อืม อืม ผักชีฝรั่ง อืม บ้านหนูเอิ้นผักหอมป้อมนะ เนี่ย ผักชีลาว ผักซี่นะผักซี่บ้านหนูเอิ้นผักซี่นะ ภาคกลางเอิ้นผักชีละผักชีลาว บาทที่นี้ เว้าสู่ฟัง มันเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เด้ อืม เนี่ย เพราะอีสานบางคนเรียกผักเกษตรเนี่ย หนูเอิ้นผักกระถินเนี่ยบางคนเอิ้นผักกระเฉดอีหลีเนี่ย แล้วก็มีอันนึงที่เขาเข้าใจผิดกันหลาย ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนะขึ้นช่ายนะที่ใส่ยำอ่ะ บางคนเรียกตั้งโอ ตั้งโอคือตั้งโอเด้อค่ะตั้งโอก็คือตั้งโอเด้อผักตั้งโอก็คือตั้งโอ ไม่ใช่ขึ้นช่ายเด้อ ลืมใส่ไม้ ถอดยอด <laughs> ผักทอดยอด ตั้งโอคือตั้งโอเด้อ ผักตั้งโอ ก็คือตั้งโอ ส่วนอันนี้นะกวางตุ้งก็คือกวางตุ้งเลย เนาะ ในความคิดเด้ในความคิดเออ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก้านตรงนี้มันสียาวกว่ากัน แซ่บ ซื้อมาแกะ ว้าว อืม อันเนี้ยผักหนอกมันบ่ผักหนอก บางคอมคอมเมนต์ก็บอกว่า อาจจะเรียกบ่คือกันเลยค่ะ ผักหนอกก็คือผักหนอก ใบบัวบกก็คือใบบัวบก มันอันเดียวกัน แต่มันคนละสายพันธุ์ เขาบอกว่าผักหนอกน่ะ มันจะเออผักผักใบบัวบกน่ะ จะเป็นหนาๆที่เขามาเฮ็ดน้ำนะ มันคนละพันธุ์ค่ะ มันคนละสายพันธุ์ แต่มันเป็นอันเดียวกันเด้อ อันนึงผักหนอกธรรมศาสตร์เนาะ มันยังมีเสียงเพลงเนี่ย เพิ่นอันนั้นค่ะ เพิ่นมีงาน งานสีดำ งานสีดำสงสัยเพิ่นแจกข้าวต่อนะ ทำบุญนะ แซ่บ ใส่หอยแครงสิมันได้สดน้ำเดี๋ยวมันต้องสดน้ำหอมป้อมผักชีอ่ะผักแพรวก็รู้สึกผักแพรวอยู่หนอกเนาะผักแพรวนั่นวะไม่ค่อยสิรู้กันไว้จ้ะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผักประเภทผักแล้วว่าสูฟังเลยใบแมงลักเนี่ยบ้านหนูเอิ้นผักอีตูค่ะบักแข้งบัดนี้บางคนไม่รู้เลยเขาเรียกว่าเขือพวงบักเขือพวงอืมบักแข้งขมบัดเนี่ยบ่แม่นมะเขือพวงพวงขมเด้บ่แม่นเด้อค่ะมะแว้งยาแก้ไอนะมะแว้งคันหูบ่รู้เป็นอะไร <laughs> แล้วก็เอออิหยังล่ะบอกให้มันจบซะอืมบักมี่นะบอกซะสำหรับคนภาคกลางก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบักหมีคืออะไรบักหมีขนุนด้วยค่ะนะบักกะทันคือบักพุทรา อืมมันเป็น ตอนแรกเปลี่ยนความรู้กันเด้อ เห็นบ่ เจ้าเคยคิดบ่ว่าหมากผีพวนภาษาไทยว่าหยังเห็นบ่ ลูกนมวัวน่ะ บักกะทกโลกกับบักเสาวรส บักเขียบ น้อยหนาน้อยหนา อืม น่ะคือบักเขียบ บักเวอร์ว่ะติ สิว่าบักส้มโอเด้ แม่นบ่ แต่จริงๆอะนะ บักเวอร์น่ะภาษาอีสานซะ มันสิคือบักส้มโอล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ส้มโอร้อยเปอร์เซ็นต์เด้บักเวอร์นะ บักเวอร์คือบักเวอร์ต่างหาก ก็จะลูกใหญ่อยู่ คล้ายๆส้มโอ แต่ลักษณะมันจะเปรี้ยว อมเปรี้ยวบ่บ่เปรี้ยวแหลมอะนะ อืมสิว่าบักนาวลูกใหญ่ก็เป็นบ่แม่น สิว่าบักเวอร์ก็บ่แม่น เออสิว่าบักส้มโอก็บ่แม่นเดะค่ะ มันอยากหายากแล้วเดี๋ยวนี้นะมันอยากสูญพันธุ์ไปแล้วล่ะ เอามาใส่บักตำบักแตงไทยน่ะ ตำบักตองแตงกิ่งนะเขาเอิ้น แซ่บคือหยังเนี่ย ก็คือบักแตงก็คือแตงไทยลูกที่ยังไม่สุกน่ะ เอาปลายซ่อนน่ะ ปลายซ่อนสั่นขูดขูดขูด ตำแซ่บๆเด้ มันสิเป็นน้ำหลายๆสดโอ้พอหนูมากๆใส่อัน อัน ใส่อะไรนะ บ่แม่นใส่ครกเด้ ใส่เม็ดมัน เข้ากันดีดี ใส่เปลือกอะล่าง ซุมเจ้ารู้จักอะล่างบ่ ต้นอะล่างไหม มันสิฝาดๆแหน่จักหน่อย มันสิเข้ากันดีดีเด้ โอ้ พอแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ